สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในเกี่ยวของ ส่วนของระบบขายส่งนะครับ ในระบบ Absolute Solutions นะครับ เราก็ล็อกอินกันเลย ตัวระบบขายส่งในระบบ Absolute Solutions เนี่ยเราสามารถทำงานร่วมกับระบบคลังสินค้า และก็ระบบการเงินได้นะครับ ในส่วนของระบบคลังสินค้าก็คือเมื่อมีการออกใบส่งสินค้าแล้วมันจะตัดยอดสต็อกให้เอง นะครับ ในส่วนของระบบการเงินก็คือเมื่อมีการขายสินค้าออกจากระบบค้าส่งเนี่ยมันก็จะบันทึกรายรับเข้าระบบการเงินให้เราเองนะครับ หน้าแรกเริ่มที่หน้าแดชบอร์ดกันเลยนะครับ เรามาดูว่า widget ในระบบขายส่งมีอะไรบ้างนะครับ จากตัวอย่างเราจะยกตัวอย่างที่เด่นๆมาให้ 4-5 widget ให้ดูนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเป็น รายการสินค้าที่เหลือในสต็อกเนี่ยมันไม่พอจัดส่งนะครับ อย่างเช่น จากตัวอย่างเนี่ยมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยพอเราล็อกอินเนี่ยจะเห็นเลยว่ารหัสสินค้าโซฟา armchair เนี่ย จำนวนคงคลังมีอยู่0แต่ว่าเรายังเหลือจำนวนค้างส่งอีก 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นคงเหลือ-1ตรงนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องสั่งโซฟาเข้ามาเพื่อเตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ กราฟตรงนี้จะเป็นตัวแสดงยอดขายนะครับของผ่านระบบค้าส่งย้อนหลังนะครับ อย่างนี้เราดูตามรายเดือน ดูแบ่งช่วงตามเดือนนะครับ เราสามารถดูตามวันสัปดาห์เดือนหรือไตรมาสก็ได้ อันนี้คือแบ่งตามเดือนย้อนหลังไป 5 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าเดือนพย พฤศจิกายนกับเดือนตุลาคมที่ผ่านมามียอดขายผ่านระบบขายส่งไปเท่าไหร่ก็คือแสนกว่าบาทกับ 27,000 เนี่ยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของแผนภูมิวงกลมแสดงยอดสินค้าขายส่งนะครับ มันก็จะแสดงจากตัวมากสุดให้เราอยู่บนสุดก่อน อย่างเช่นโน้ตบุ๊กตัวนี้มียอดเข้ามาทั้งหมด 75,000 นะครับ ขายออกไป 75,000 คิดเป็น 51% มันก็จะกินพื้นที่ตรงนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะแสดงสินค้าอื่นๆลดหลั่นตามลงมา ตัวนี้จะเป็นแผนภูมิวงกลมแสดงยอดขายของแต่ละสาขานะครับ เราสามารถตั้งหลายๆสาขาด้วยก็ได้นะครับ ร้านขายส่งของเรา ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าสาขาบางบัวคลองเนี่ยขายดีสุดเลย ยอดอยู่ที่ 140,000 นะครับ บิ๊กซีบางแคจะอยู่ที่ 100 บาทนะครับ มันก็จะแสดงแผนภูมิวงกลมให้เราดู ตัวอื่นๆนะครับ widget อื่นๆในระบบค้าส่งก็จะมีอีกเยอะนะครับ ต้องเข้าไปลองเล่นดูนะครับ มันก็จะมีสินค้าที่ไม่มีการขายล่าสุด คล้ายๆเป็น dead item นะครับ ที่ไม่มีการขายออกนะครับจะมีในเรื่องของดูตาม ลูกค้าด้วยก็ได้นะครับ ว่าลูกค้าคนไหนซื้อของเราเยอะเราน้อยยังไงนะครับ ดูตามเป็นแผนภูมิวงกลมแสดงยอดขายหรือแสดง จำนวนใบสั่งซื้อที่เรารับเข้ามาก็ได้นะครับ จะแสดงจำนวนครั้งที่ขายออก เรามาดู หลักการทำงานของระบบขายส่งกันดีกว่านะครับ ตัวระบบขายส่งเนี่ยฟีเจอร์จะอยู่ในระบบการขายวิเคราะห์การขายทั้งหมดนะครับ ฟีเจอร์เด่นๆของมัน มันจะสามารถดูเงินเชื่อคงเหลือก็ได้นะครับ อย่างเช่นเรามีการเปิดวงเงินเชื่อให้กับลูกค้าของเรานะครับ มันก็จะดูได้ว่า ลูกค้าคนไหนมีการสั่งซื้อไปแล้วเท่าไหร่ สมมุติว่าเราเปิดวงเงินให้ 150,000 สั่งไปแล้ว 100,000 และยังไม่ได้ชำระไอ้ 100,000 บาทเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะสั่งของเราได้อีก 50,000 บาทนะครับ มันก็สามารถช่วยเราคุมวงเงินเชื่อได้นะครับ ในส่วนของดูสินค้าคงคลังล่วงหน้าครับ ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ มันสามารถดู ได้ว่าอีกกี่วันข้างหน้าเราจะมีของเหลือเท่าไหร่นะครับหลังหักยอดไปแล้วจากตัวอย่างเนี้ย เก้าอี้สำนักงานเนี่ยคงคลังทั้งหมด200ค้างส่งอีกทั้งหมด16ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคงเหลืออีก184เราสามารถดูได้ด้วยนะครับล่วงหน้าว่า วันที่เท่าไหร่จะเหลือเท่าไหร่นะครับอย่างตัวอย่างเนี้ยมันไม่ได้ระบุวันที่จัดส่งเพราะฉะนั้นมันจะซ้ำยอดให้ดูในหมวดของวันที่ที่ไม่ได้ระบุนะครับถ้าเกิดเราระบุวันที่จัดส่งไปด้วยมันก็จะคล้ายๆดูเป็น statement ล่วงหน้าได้ว่า วันที่นี้วันที่นี้เราจะเหลือจำนวนสต็อกประมาณเท่าไหร่นะครับ เราสามารถดูในส่วนของราคาสินค้าเป็นกราฟด้วยก็ได้นะครับจะดูราคาสินค้าขึ้นลงว่าที่ผ่านมามีเทรนด์ขึ้นลงสินค้าอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ในส่วนของระบบค้าส่งเนี่ย flow เริ่มแรกของมันเลยก็คือรับสั่งซื้อก่อนนะครับ เราก็เริ่มต้นกันเลย รหัสลูกค้านะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็นเงินเชื่อเนี่ยมันจะแสดงวงเงินเชื่อปัจจุบันก็คือ 10,000 บาทนะครับยอดหนี้แล้วก็หักลบกันเพราะฉะนั้นเราจะเหลือวงเงินเชื่อได้ออกอีกเท่าไหร่นะครับจากตัวอย่างนี้ก็คือ 10,000 ยังไม่เคยมียอดสั่งซื้อเลยเพราะฉะนั้นก็คือสั่งซื้อเต็มได้อีก 10,000 บาทนะครับ สมมุติว่าเราลองสั่งรองเท้าส้นสูงเข้าไปอีก100คู่นะครับรับสั่งซื้อมา100คู่มันจะดึงราคาต่อหน่วยในระบบล่าสุดมาให้เรานะครับจากตัวอย่างนี้ก็คือไม่เคยมีการออกใบสั่งซื้อไปเลยราคาต่อหน่วยคือ0 บาทนะครับเราลอง ลงราคาครั้งแรกนะครับไปที่คู่ละ199 บาท รวมราคาสินค้าให้เราดูนะครับเป็นทั้งหมด 19,900 บาทนะครับ ปรับปรุงได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราอยากลดราคาให้เขาทั้งหมด เท่าไหร่ดี400 บาทนะครับ เราสามารถรับเงินมัดจำได้ด้วยก็ได้นะครับ สมมติว่ามัดจำไปที่ 2,500 นะครับมันก็จะแสดงยอดสุทธิรวมแล้วเนี่ย ต้องชำระเงินที่เหลืออีก 17,000 นะครับ อันเนี้ยมันก็จะแสดงให้เราเห็นเมื่อกี้พอเรากดบันทึกนะครับมันบอกว่าวงเงินเชื่อคงเหลือไม่พอในการสั่งซื้อนะครับเพราะว่ายอดเงินทั้งหมดคือ 17,000 บาทนะครับยอดสินค้าทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ 19,500 นะครับแต่ว่าวงเงินเชื่อปัจจุบันของเราคือ 10,000 บาทเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถออกใบรับสั่งซื้อได้นะครับก็เป็นการช่วยคุมเรื่องของเครดิตลูกค้าเราได้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นการชำระเป็นเงินสด เราก็พิมพ์ใบรับสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงใบรับสั่งซื้อเข้ามานะครับหัวกระดาษก็แก้เป็นชื่อบริษัทเราได้นะครับก็แสดงรายการสินค้าแสดงยอดเงินทั้งหมด พอเราออกใบรับสั่งซื้อเสร็จถึงกำหนดสั่งส่งของให้ลูกค้าเนี่ยเราก็มาออกใบส่งสินค้าได้นะครับ เลือกรหัสใบรับเมื่อกี้ เลือกรหัสคลังที่ต้องการตัดยอดออกนะครับ แล้วเราก็เลือกรายการสินค้าของเรานะครับที่ต้องการส่ง เราสามารถส่งของได้หลายๆครั้งต่อหนึ่งการสั่งซื้อนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันบอกว่าคงคลังอยู่ 22 ชิ้นนะครับ เราบอกว่า ลูกค้าสั่งมาทั้งหมด 100 แต่เราส่งได้แค่ 22 เราก็ออกว่าเราส่งแค่ 22 ไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ใบส่งสินค้านะครับ มันก็จะบอกเลยว่าส่งครั้งนี้ 22 รวมส่งแล้วทั้งหมด 22 เพราะฉะนั้นคงเหลือครั้งส่งอีกทั้งหมด 78 ชิ้น นะครับ เราลองมาดูกันว่าจะเหลือ เท่านั้นจริงหรือเปล่า นะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าเมื่อกี้เราส่งไปแล้ว 22 เพราะฉะนั้นมันก็บอกว่า เหลืออีก 78 แต่ว่าเราไม่สามารถออกได้เพราะว่าคงคลังเราศูนย์แล้ว แต่จากตัวอย่างนี้ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูว่าเรา ออกไปเพราะว่าเราตั้งค่าในระบบให้ว่าจำนวนสต็อกติดลบได้นะครับ เราก็ลองออกไป 78 ชิ้น อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าเราส่งของออกไปครบแล้วนะครับ ตามจำนวน ถ้าเกิดว่ามีการส่งของออกไปแล้ว แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับสินค้า เราสามารถออกใบคืนสินค้าได้ด้วยนะครับ ลูกค้าขอคืนสินค้าได้ด้วยนะครับ พอเราออกใบ ส่งสินค้าครบจำนวนแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปปิดยอดสั่งซื้อนะครับ พอเราปิดยอดการสั่งซื้อเสร็จยอดเงินที่ต้องรับทั้งหมดมันจะถูกบันทึกเข้าระบบการเงินให้เราเองนะครับ อย่างตัวนี้แปลว่ารวมราคาสินค้าสุทธิทั้งหมด 19,500 บาทเนี่ย มันจะลงบันทึกรายรับเข้าระบบการเงินให้เราเองนะครับ เราสามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วยนะครับ ไปที่หน้าออกใบกำกับ แล้วเราก็ยกยอดจากรหัสใบรับสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ลองพิมพ์ตัวอย่างใบกำกับภาษีนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับว่าเป็นยอดสินค้าเท่าไหร่ มีราคาปรับปรุงแสดงให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการลงราคาปรับปรุง แล้วก็รวมแวตรวมอะไรให้เราดูเรียบร้อยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีในส่วนของค่าขนส่งสินค้าเนี่ยมันก็จะแสดงในรายการนี้ให้เราดูด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของภาษีฐานะที่จ่ายให้เราด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีค่าขนส่ง โฟลว์ของระบบจัดซื้อก็จะมีอยู่เท่านี้แหละครับ ออกใบรับส่งสินค้าหรือคืนสินค้า นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดยอด พอปิดยอดเสร็จก็บันทึกลงระบบการเงินก็เป็นการจบโฟลว์นะครับ เราก็สามารถดูประวัติการใช้ระบบขายส่งเราได้ ก็คือดูการออกใบสั่งซื้อใบรับสั่งซื้อ ออกใบส่ง ออกใบคืน แล้วก็ใบกำกับภาษีได้นะครับ ตัวรายงานในระบบขายส่งเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของวิเคราะห์การขายก็แบบที่แสดงเมื่อกี้ครับ สามารถดูวงเงินเชื่อได้ ดูสินค้าคงคลังล่วงหน้าได้นะครับ ดูประวัติการขายได้ แล้วก็ดูสรุปยอดคำว่าดูสรุปยอดก็คือซ้ำยอดเป็นช่วง อย่างเช่นเราบอกว่าช่วงเดือนนี้ ช่วงวันที่นี้ ช่วงสัปดาห์นี้ เราอยากดูยอดว่าสินค้าตัวไหนมีการขายออกมากที่สุดนะครับ เราก็มาเลือกสรุปยอดสินค้า เราอยากดูว่าสาขาไหนขายดีที่สุด เราก็มาดูที่สรุปการขายนะครับ หรือจะดูตามรายลูกค้าก็ได้ว่า ลูกค้าคนไหนสั่งของเรามากที่สุดนะครับ ฟีเจอร์ทั้งหมดในระบบขายส่งก็จะมีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ